นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโม การัสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโม อุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโม การาปภาเวนะวิคาชันตุปัตถวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัตถวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัตถวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา
นะโมอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตาเสวะเตนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยาราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยาสปินะโมการาปภาเวนะวิคาชันตุปัตถวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา